เข้าไป เปิดสิ ตะวันลูกไม่เอา แม่มองสูงไปลูก นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ่น เออ ไปนี่เข้าไป อุ่นถือขนมไป เออ ไปไปไป ดูสิจะเข้าไหม ตะวันมานี่ แม่อุ่นเข้าแล้วนะ แต่งตัวหล่อจังเลย มานี่ เร็ว มานี่เร็วเร็ว มานี่เร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องจ้าเอ๋ มานี่ ยายเขาเปิดแอร์ นี่นี่มาชื่อกันเลย รู้เรื่อง โอ้โห ฮาเลยเหรอ อ่ะ พี่อุ่นปิดประตูค่ะ ไหนดูก่อน หวีผมก่อน วันนี้แม่อุ๋ยต้องถ่ายรูปนะ ชุดหน้าเกาหลีอย่างเงี้ย แม่อุ๋ยต้องถ่ายรูปนะ นี่ซื้อขนมมาให้พี่อุ่นกินด้วย ตะวันกินไหม
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย ไหน แม่พี่อุ่นดูขนมหน่อยสิคะ
กล้วยไปให้มอสมันหวีด้วย
จ้า
เข้าบ้านก็อยากเข้าบ้านยัง
เดี๋ยวเย็นสิ
เว้ย
เอาอย่าเอาไป